กันเลยค่ะ อันนี้นะคะ external ของ WD นะคะ ซื้อมาจาก Shopee ค่ะ ตอนนั้นลดราคา ซื้อมา 1 เท แล้วเขาก็แถมกระเป๋าใส่มาให้ด้วยค่ะ ข้างในเราก็จะใส่เป็นฝั่งหนึ่งใส่ตัว external ฝั่งหนึ่งใส่เป็นสายชาร์จนะคะ ก็พอดีแล้วก็อ๋อ แต่ว่าเราเลือกสีไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะสุ่มมาให้ ส่วนอันนี้นะคะ มีบริการกู้ข้อมูลฟรีภายใน 1 ปี 1 ครั้ง เดี๋ยวมาดูข้อมูลการลงทะเบียนกันเลยค่ะ หน้ากล่องนะคะ เขามีข้อมูลให้ หรือว่าตอนซื้อเขาก็จะมีเอกสารมาให้นะคะ รายละเอียดการลงทะเบียน พอเราเข้าไปเสร็จเนี่ย ก็ให้เรากรอกข้อมูลส่วนตัวค่ะ แล้วก็รายละเอียดการซื้อต่างๆ จะมีให้เราใส่ serial number นะคะ ก็จะอยู่ตรงกล่องตรงนี้ เราก็ใส่ตัวเลขไปเลยค่ะ อีกส่วนหนึ่งเราต้องถ่ายรูปบิลใบเสร็จนะคะ แล้วก็เก็บใบเสร็จไว้ด้วย เอาไว้เวลาตอนที่เราให้เขากู้เนี่ย เราต้องยื่นหลักฐานให้เขาด้วยค่ะ นี่นะคะหลักฐานการซื้อที่เราต้องยื่น แล้วก็อีเมลอัตโนมัติที่ตอบกลับมาตอนที่เราลงทะเบียนเสร็จ เท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะเราจะมา format external ค่ะ เพราะว่าตอนแรกที่เราได้มาเนี่ย เราจะยังใช้กับเครื่อง Mac ไม่ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มจากเสียบสายตัวที่จะต่อ connect กับตัวเครื่อง Mac เรานะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น USB ค่ะ แล้วเราก็ลืมไปเลยค่ะว่า <laughs> มันเสียบกันไม่ได้ โอเคค่ะ เราก็เลยต้องไปหยิบหาตัวช่วยก่อน จะเป็นตัวแปลงนะคะจาก USB เป็น Type C เพื่อให้ Connect กับเครื่อง Mac ได้นะคะ โอเค พอได้เสร็จเราก็ทำการต่อแปลงเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็สามารถ Connect ตัว external กับเครื่อง Mac เราได้แล้วค่ะ เรามาเริ่มการ format เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูว่าตอนแรกที่เรา connect กับเครื่องเราเนี่ย มันสามารถลากไฟล์โยนไฟล์เข้าไปได้ไหม เราก็เข้าไปที่ external เรานะคะ ชื่อของเขาคือ My Passport ค่ะ ทุกเครื่องน่าจะเป็นชื่อนี้นะคะ พอเข้าไปเราก็ลองเลือกมาสักไฟล์เพื่อที่จะลองโยนเข้าไปใน external ว่าได้ไหม เราลองลากไปนะคะ จะเห็นว่ามันลากไปไม่ได้นะคะ นั่นคือเราจะต้องมา format ตัว external ของเราก่อนนะคะ ก่อนอื่นเลยเราต้องเข้าไปที่ Disk Utility ค่ะ เราก็ search ไปได้เลย พอเข้ามาเสร็จเนี่ย ก็จะเห็นตรงนี้ My Passport ก็คือ external ของเรานั่นเอง พอเราเข้ามาเราก็เช็ครายละเอียดนะคะว่า โอเค ความจุเท่ากับที่เราซื้อไหม 1 เท ถูกต้องค่ะ เราก็ไปกดที่ partition นะคะ เพื่อเริ่มการ format พอเข้ามานะคะ ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อ external ให้เราได้ค่ะ ต่อมาค่ะ สิ่งสำคัญที่สุดในการ format ก็คือการเลือกประเภทของการ format นะคะ บน Mac OS เนี่ย เราจะเลือกได้อยู่หลายอย่าง exFAT ก็คือเหมาะสำหรับการใช้งานทั้ง Windows แล้วก็ Mac OS นั่นหมายถึงว่าถ้าเราเอาไปใช้ใน Windows เราก็สามารถลากไฟล์มาวาง Copy Paste บน external เราได้เลยนะคะ เราจะเลือกอันนี้ ส่วนอันบนที่เป็น FAT เฉยๆนะคะ จะใช้สำหรับ Windows ค่ะ เราจะไม่เลือก เท่านี้ค่ะ เราก็เสร็จแล้วสำหรับการ format รอให้เสร็จปุ๊บเราก็กด Done ได้เลยค่ะ เราจะเห็นว่าชื่อที่เราตั้งไว้ตอนแรกนะคะ My Secret Box เนี่ยมันหายไป แสดงว่ามันไม่พอค่ะ เราก็อาจจะแก้ให้อีกตัวนึงเพื่อให้มันพอดีสวยงาม หลังจากนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะ copy paste ใน external ของเรากับเครื่อง Mac ได้แล้ว มาลองเทสกันสักนิดนะคะ ว่าจะวางไฟล์ได้หรือเปล่าหลังจากที่เรา format external ไปค่ะ ดื้อๆได้ complete ค่ะ ที่เรา format ไปตอนนี้นะคะ เราก็สามารถใช้ external อันนี้กับตัว Mac ของเรา แล้วก็ Windows ได้ด้วยค่ะ วันนี้ก็บายบายนะคะ ฝากรบกวนติดตามคอนเทนต์ต่อไปด้วยค่ะ ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ บาย